สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่ลาวกันนะคะเพื่อนๆจากสี่ลาว ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆ ก่อนไปสรุปพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไปสรุปของวันที่ สิบสาม กันเนาะเหมือนเดิมพี่ใจก็ให้เด่นที่ เจ็ด แปด เก้า วิ่งรูดทุกรอบนะคะแปดกับสามตัวเดียวกันเก้ากับหกตัวเดียวกันนะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจบอกประจำนะของพี่ใจเขาชอบจะ กลับตลปัดกันนะคะเพื่อนๆให้เล็งที่ตัวสามกับหกไว้นะ อ่าเราก็จะไปดูสรุปกันกันนะคะของรอบลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่ หนึ่งกับสามนะคะเด่นแต่ละรอบนะอันนี้คือเด่นเฉพาะรอบนะคะเพื่อนอันนี้ในเด่นรวมนะคะเพื่อนชอบ ตัวไหนก็หยิบจับแต่ละรอบได้นะคะเพื่อน ลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่หนึ่งกับสามนะแล้วก็ออกเจ็ดสองห้าศูนย์หกนะคะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็หลุดไปเนาะเด่นรอบนี้นะคะ สองห้าศูนย์หกเห็นไหมคะเพื่อนๆ หกอ่ะเขาจะชอบมาพี่ใจพูดประจำนะ ถ้าใครชอบหกก็ไปรูดนำไปวิ่งนะคะเพื่อนก็จะได้นะรอบนี้เนาะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะลาว วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่แปดกับเก้านะคะ ผลที่ออกก็คือสี่หนึ่งเก้าแปดสี่นะคะ หนึ่งเก้ามีไหม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมีค่ะเพื่อนๆในเด่นตรงกันกับ เด่นรวมเนาะ ก็เข้าที่ตัวกลับนะคะเพื่อน แปดสี่แปดมีนะเพื่อนๆแปดมีไหมแต่ตัวเจาะพี่จะไม่มีนะถ้าใครวิ่งรูดก็จะได้ตัวนี้แปดสี่ไปด้วยนะใน อันนี้เข้าตัวรูดเนาะเพื่อนเนาะ ส่วนสามัคคี วี ไอ พี นะคะพี่ใจให้เด่นที่สามกับเก้านะคะ สามกับเก้าก็จะมีตรงกัน ในเด่นรวมนะสามกับเก้ามีนะ ผลที่ออกก็คือหกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้านะคะเพื่อน สามหกข้างล่างนะคะ ออกในตัวสามนะเพื่อนๆจ๋า ออกในตัวสามเนาะ เนี่ยถ้าเกิดตัวนี้เป็นสามที่พี่เจพูดว่าสามกับแปดเนี่ยก็จะได้สามหกนะเพื่อนจ๋า มาคู่เลยสามกับหกเนาะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครจับเป็นนะเพื่อนจ๋า อันนี้พี่ใจพูดถ้าใครจับเป็นแล้วก็จับหกมาวิ่งเนาะก็จะได้อยู่ที่หลักร้อยเนาะ นะคะก็จะได้สามหกก็คือจะเด่น ตัวนี้อ่ะเด่นนะคะเข้านะคะอันนี้ก็คือแปด กับเก้าก็เข้าทั้งคู่นะคะ แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี นะคะสตาร์ วี ไอ พี ก็ให้เด่นที่หนึ่งกับแปดนะคะ ผลที่ออกคือสองศูนย์แปด แปดเก้า แปดมาสองหลักเลยนะคะเพื่อนจ๋า แปดศูนย์ ศูนย์แปดเนาะแปดเก้านะคะเพื่อนจ๋า ตัวนี้พี่ที่พี่ใจ อันนี้ไว้ให้นี่คือแปดเก้าเข้า เก้าแปดถ้าเกิดไปหลักเก้านะคะเพื่อนถ้าไปที่หลักเก้าก็ จะ อันนี้ถ้าใครวิ่งในสองรอบได้สองเด้งเนาะแปดนะคะเพื่อนถ้าใครหยิบแปดมาได้สองเด้งเนาะ แต่วันนี้พี่ใจก็ลืมลงตารางให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอโทษขออภัยเนาะ โอเคค่ะเราไปต่อวันที่สิบสี่กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะรูดนะพี่ใจพูดอยู่ว่ารูดนะถ้าคน ปลอดภัยที่สุดนะรูด นะคะเพื่อน สำหรับวันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้า สามกับแปดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใคร หยิบจับสาม ต้องติดแปดไปด้วยนะคะกลับเป็นแปดด้วยนะ วันนี้ในตารางพี่ใจวางให้นะคะเพื่อนจ๋าสำหรับสามพี่ใจก็เจาะให้เนาะ ถ้ารูดก็คือตั้งแต่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะเพื่อนๆ แต่นี่คือพี่ใจแค่หยิบ จับตัวที่ชอบนะเพื่อนใครๆไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็ สามารถจะหยิบจับหรือหยิบเปรียบเทียบในตารางนะคะเพื่อนเปรียบเทียบหยิบจับในตารางเนาะ ส่วนลาวสตาร์นะวันนี้พี่ใจให้เด่นที่ศูนย์กับสามนะคะลาว วี ไอ พี สามกับเก้านะคะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี คือหนึ่งกับสามสตาร์ วี ไอ พี ก็สองกับเก้านะคะเพื่อน ก็โอเคนะคะเพื่อนหวังว่าวันนี้ก็ จะ เข้านะคะจะเข้า รอบใดก็รอบหนึ่งเนาะ คนเรามันก็ไม่ใช่ว่าแม่นทุกรอบนะคะแม่นทุกวันนะคะเพื่อนอาจจะมีหลุดมีเข้าบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะเพราะว่า คำนวณจากสูตรสถิติย้อนหลังที่ผลของ ที่ออกมาแล้วนะคะผลที่ออกเราก็จะเอาผลที่ออกมาคำนวณนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่ชัยก็ฝากไว้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่ใจกับช่องน้อยๆด้วยนะคะเพื่อนจ๋าช่องน้อยๆที่กำลัง หัดนะคะหัดเดินหัดคานหัดคำนวณไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนจ๋า ก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังเมตตาเนาะ สวัสดีค่ะ